สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทย FC ทั่วโลกวันนี้นางมาตามคำขอพาท่องเที่ยวชมวิวสวยๆ วันนี้เราพามาเที่ยวที่น้ำตกสะพานแขวนนะคะ วงชิดรางบุยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะ
Cascade pont suspendu.
นี่แหละค่ะนะคะ เป็นแปลออกมาได้ก็คือน้ำตกสะพานแขวนนะคะ น้ำตกสะพานแขวนแห่งนี้ ก็จะสวยงามอยู่ประเทศแคนาดาเมืองคิวเบก ประเทศแคนาดาเมืองคิวเบกได้ชื่อว่าเป็นประเทศ หรือว่าเมืองคิวเบกเนี่ยเป็นเมืองพืชเศรษฐกิจทั้งท่องเที่ยว และสวนไร่นะคะ ทั้งสวนเลยค่ะ
อุ๊ย
สวนข้าวโพด สวนถั่ว
ตอนนี้อยู่บนสะพานแขวนนะคะ
สวนผลไม้ต่างๆ
นี่ค่ะ
ฟักทอง สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แบล็คเบอรี่แอปเปิล
ลมแรงมากค่ะ มันก็เสียวๆนะคะข้างล่าง
อะไรอะที่อร่อยอร่อยหลากหลายเลยนะคะ เชอร์รี่อย่างนี้ค่ะ ก็มีนกและสัตว์เยอะแยะไปหมดและเป็นป่า ป่าเขา เป็นป่าแล้วก็ทะเลก็จะเยอะด้วยผู้คนน้อย แต่เนื้อที่กว้างเยอะมาก ซึ่งเมืองคิวเบกใหญ่กว่าประเทศไทย2เท่าเลยนะคะ ใหญ่กว่าประเทศไทยประเทศเดียว 2-3 เท่าค่ะ เฉพาะเมืองคิวเบกนะคะ ก็เลยมีพื้นที่เยอะ วันนี้นางพามาเที่ยวไปเที่ยวกับนางกันเลยนะคะ แรกๆนี่ก็ว่าสวยแล้วนะคะ กลางคลิปไปนะคะ จะสวยมากๆจนถึงท้ายคลิป และติดตามไว้นะคะ คลิปหน้านางจะพาชมน้ำตกเจ็ดสี ในตอนค่ำคืนมันจะสวยมาก และนางจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างติดตามต่อไปตามคำขอและเสนอข่าวไปด้วยนะคะ เสนอข่าวคุยข่าวและท่องเที่ยวไปด้วย ฝากติดตามนางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าชุดบังดูนะคะ ชุดบังดูดูก็คือ เป็นสะพานแขวนแม่น้ำนั่นเองค่ะนะคะ ดูค่ะลวดสลิงนะคะ ที่เขาใช้ยึดนะคะทำสะพานค่ะนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเสาอยู่โน่นอีกนะคะนี่ค่ะ ทำสะพานแขวนที่ข้ามมาเมื่อกี้นะคะไป ชุดบังดู ระหว่างทางนะคะ อากาศก็จะร่มรื่นนะคะ แล้วก็มี ป่านะคะ ธรรมชาติให้เข้าไปเที่ยวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปข้ามไปดูแม่น้ำอีกนะคะ ก็เป็นสะพานแขวนข้ามอีกนะคะ นี่ค่ะ จะมอง เห็นข้างล่างนี้นะคะ นี่ เอ้ยโคโต นี่ก็จะมองเห็นน้ำตกนะคะน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งนะคะเรามาโทนนี้เราก็ จะเห็นน้ำตกตรงนี้นะคะฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะอีกเกาะตรงนี้นะคะ ที่สวยงาม แล้วก็จะมีนะคะห้องน้ำให้เข้าค่ะตรงนี้นะคะ ไปเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะนะคะมีจุดให้เข้าห้องน้ำแล้วก็ มีวิวกว้างนะคะให้นั่งพักผ่อนค่ะหรือใครจะขับรถมาจอดด้านนี้ก็เข้ามาด้านนี้ได้เหมือนกันนะคะ ที่พักผ่อนนะคะที่เดินเล่นนะคะกว้างขวางมากแล้วก็ นะคะมีนะคะ ให้นั่งพักผ่อนมีห้องน้ำห้องท่ามีช็อปขายอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นบ้านเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะอยู่ตรงโน้นนะคะฟากแม่น้ำฝั่งโน้นค่ะ สวยงามค่ะ ใครชอบขี่กระเช้าไฟฟ้าก็ขี่กระเช้าไฟฟ้าลอยข้ามแม่น้ำได้นะคะ อันนี้เขา เลี้ยงผึ้งนะคะนี่ค่ะ เป็นรังผึ้งนะคะอยู่ตรงนั้นนะนี่ค่ะ แถวที่ท่องเที่ยว จะเดินไปนะคะผู้คน มาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะคะ มาเที่ยวเยอะแยะเลย ตอนนี้เรามาถึงสะพานแขวนนะคะข้ามชมแม่น้ำตกที่สวยงามนะคะฮัลโหลสเตฟาน
Bonjour, allez.
นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ อ่ะเฟมัว เกตัวโมเฟ บอกเลยว่าสูงมากเสียวมากค่ะ ที่พักผ่อนนะคะ ที่เดินเล่นนะคะ กว้างขวางมากแล้วก็ นะคะ มีนะคะ ให้นั่งพักผ่อนมีห้องน้ำห้องท่ามีช็อปขายอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นบ้านเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ตรงโน้นนะคะ ฟากแม่น้ำฝั่งโน้นค่ะ สวยงามค่ะ ใครชอบขี่กระเช้าไฟฟ้าก็ขี่กระเช้าไฟฟ้าลอยข้ามแม่น้ำได้นะคะ ตอนนี้น้ำมันแห้งนะคะ ถ้า มาช่วงน้ำเยอะๆจะสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นน้ำตกตรงนี้นะคะ เราจะเดินลงบันไดนี้นะคะ 500 กว่านะคะ 500 กว่าขั้นค่ะ ไปกันจ้ะ เราจะเดินลงบันได 500 ขั้นนะคะ 500 ขั้น ไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากจนต้องถอดหมวกนะคะ กลัวหมวกปลิวค่ะนะคะโอ้ย ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ว่าลมแรงมาก คือหมวกหลุดจากหัวเลยนะคะ ต้องผมก็กระเชอะกระเซิงต้องเอาหนังยางมาผูกแกะไว้สองข้างกันผม <laughs> หลุดค่ะ ลมแรงค่ะ
ไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ใกล้ถึงชั้นล่างแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ หลายขั้นอยู่นะคะกว่าจะถึงข้างล่าง มีทั้งเดินกลับนะคะ เดินกลับแล้วแล้วก็ เดินลงนะคะ ทั้งคนขึ้นคนลงค่ะนะคะ
Pour me faire comme ta guerre. Something.
ค่ะ เดินรอบนี้นะคะ รอบเลยค่ะนะคะ รอบแล้วก็ขึ้นไปค่ะ In blue
Hmm?
in blue
No. Oh, there.
น้ำกระเด็นมาถึงนี่เลยนะคะ เป็นสะเก็ดน้ำกระเด็นนางนึกว่าฝนตกนะคะ เห็นมั้ย
Mm-hmm.
ตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ บันได500ขั้นนะคะ มาก ตกสวยมากเลยนะคะ
คลิปหน้ากดติดตามไว้นะคะ จะพาชม น้ำตกสายรุ้งชมวิวป่าเห็ดสวยๆ
เชื่อป่ะบ่
ท่องเที่ยวกันต่อและคุยข่าวกันต่อ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ